คุณคิดว่าคุณนั้นมีความเป็นชายแท้กี่เปอร์เซ็นต์ครับ คุณชอบเล่น Dead or Alive ไหม หรือว่าคุณชอบดู WWE SmackDown Here Comes the Pain กันล่ะ ถ้าคุณมีคุณสมบัติเหล่านี้อยู่ก็เกรงว่าคุณอาจจะกดเข้ามาถูกคลิปแล้วก็ได้ ขอบอกไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ผมจะพยายามลามกให้เต็มที่นะ เพราะว่าผมไม่รู้ว่าผมจะหาอะไรทำดี เลยหาเรื่องให้ตัวเองเนี่ยโดนแบนเล่นสักหน่อย
Yeah, boy.
โดยเกมที่ผมมาเสนอในวันนี้ก็คือ Rumble Rose สังเวียนสตรีเพชร
What? Well, let me roll up onto the sidewalk and take a look, yeah? Whoa, she's beautiful. I'm talking about a Yankee Rose. <laughs> Ooh, and she looks wild. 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 Are you ready for the new sensation? Well, here's a shot heard around the world. All you bathroom boys salute when the flag unfurls.
ตามสไตล์ของช่องเราเมื่อแนะนำเกมเก่าเนี่ยผมก็ขอเล่าเรื่องราวของเกมกันก่อน Rumble Rose วางจำหน่ายครั้งแรกในปี 2004 เดือนพฤศจิกายน วันที่ 9 ในฝั่งของ North America และเวอร์ชันญี่ปุ่นในปี 2005 เดือนกุมภาพันธ์วันที่ 17 และ EU ที่ลงห่างกับญี่ปุ่นเพียงแค่วันเดียวเท่านั้น ถูกพัฒนาขึ้นโดย Yuke Future Media Creator และ Konami Computer Entertainment Tokyo และจัดจำหน่ายโดย Konami ซึ่งในปัจจุบันเขาก็แลดูจะนึกขึ้นได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยอยากทำเกมรีเมคขึ้นมา เขาเลยให้ Bloober Team เนี่ยทำ Silent Hill 2 Remake เพราะวีรกรรมที่ผ่านมาของเขาเนี่ยเรียกว่าแสบได้ใจเลย เอารากฐานของตัวเองและซีรีส์ที่ทุกคนรักเนี่ยไปทำตู้ปาจิงโกะและเอาตำนานของโคจิมะไปทำอะไรก็ไม่รู้ Silent Hill PT ที่ทำคนวี้ดว้ายก็ปิดทิ้งโดยไม่มีเหตุผล เรียกได้ว่าการเคลื่อนไหวของเขาเนี่ยมีแต่คำสาปส่งและสาปแช่งและด่าทอ ก็เพิ่งจะมีอะไรที่พอกระชุ่มกระชวยหัวใจได้ก็ช่วงที่ผ่านมานี้เองนะครับ นี่มันก็แทบไม่ได้เกี่ยวกับตัวเกมเลย ผมนอกเรื่องมาไกลมาก ซึ่งตัวเกมที่มีหน้าตาเป็นเกมมวยปล้ำขายสาวๆขนาดนี้เนี่ยมันมาจากในช่วงเวลานั้นมันมีเกมขายสาวๆเหมือนกันที่เป็นแนวต่อสู้เหมือนกันเลย อย่างเช่น Dead or Alive 2 ของ Tecmo เนี่ยมันมาแรงมากๆ ในฐานะเกมต่อสู้สุดวาวแบมแบมมาแบบนี้โคนามิก็จากทำเกม Pro Wrestling ที่มีสาวๆมาปล้ำกันครับ เชี่ยมันเล่นยังไงวะ นี่ต่อยต่อยสี่เหลี่ยมต่อยสามเหลี่ยมจับเลยนะฮึบ เล่นไงวะอ๋อมันจับ auto เนี่ย โอ้มี corner เอาเล่นอะไรกูเนี่ย ในทีแรกผมก็ไม่รู้หรอกว่าการควบคุมเนี่ยมันเป็นยังไงบ้าง เพราะเกมเวอร์ชัน EU กับ NA เนี่ยมันไม่บอก tutorial ผมเลย ไปเปิดไกด์ตามธรรมชาติที่มีรายละเอียดให้เสร็จสรรพน่ารักจริงๆคนเหล่านี้ สี่เหลี่ยมคือปุ่มจู่โจม สามเหลี่ยมคือจับ O คือจับล็อก X คือวิ่ง R1 คือการ์ดและหากกดปุ่มตรงใจกับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเป็นการเคาน์เตอร์นะครับ และในการจู่โจมของเราหากเลื่อนอนาล็อกหรือกด D-pad สักทางเนี่ยจะเป็นการเล่นงานตรงส่วนนั้นๆไป แถมในแต่ละท่าก็จะมีท่า Submission ด้วย ท่านี้คือท่าที่เมื่อฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช้งาน ฝั่งตรงข้ามต้องกดปุ่มไหนก็ได้นะครับ กดรัวๆเพื่อปลดออกหรือว่าดิ้นให้หลุดนั่นเอง ในทุกๆท่าที่ออกเนี่ยก็ทั้งเท่ทั้งเวอร์และรุนแรงมากๆ ท่าไม้ตายที่เก็บจากเกจที่ปล้ำมาก็ดูดีมากๆเลย มี Killer Move ท่าที่จะ run ได้เองหากโดนนะ แล้วก็ Lethal Move เป็นท่าไม้ตายที่เกิดจากเงื่อนไขบางอย่างของตัวละครนั้นๆ และ Humiliation Move อันนี้เนี่ยผมไม่รู้ว่าหน้าตาท่ามันเป็นไงนะ เพราะว่าเงื่อนไขในการที่จะทำ Humiliation Move ได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องปล้ำจนกว่าเกจหัวใจของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันเต็มขึ้นมา และมันก็จะมีภาพเอโดยออกมาให้เราดูไปรอบหนึ่ง โอ้อ๋อ โอ้ยดิน ไม่หลุดแล้วจังหวะนี้ไม่หลุดแล้ว ผมไม่คิดว่าครั้งหนึ่งเนี่ยผมจะมาลองเล่นเกมมวยปล้ำและรู้สึกว่าเร้าใจมากๆ พอรู้แค่ว่า WWE นี่นั้น เป็นแค่เพียงการแสดงที่มาเล่นท่ากันเฉยๆ แต่บางรายการเนี่ยก็เล่นกันเลือดตกยางออกเลย ในเกมโหมดที่เกมมีมาให้เนี่ยก็มี Exhibition Mode และ Story Mode ในส่วนของ Story Mode Story Mode จะเล่าถึงว่ามีการแข่งขันมวยปล้ำที่ชื่อว่า Rumble Rose ถูกจัดขึ้นโดยมีเงินเป็นรางวัล ตามสไตล์เกมต่อสู้ก็คือในแต่ละตัวละครนั้นก็จะมีเป้าหมายในการเข้าแข่งขันรายการนี้เป็นของตนเอง ซึ่งคนที่ผ่านไปได้เข้ารอบสุดท้ายก็จะเจอกับบอสของเกมอย่าง Lady X ที่ใช้เลือดของอดีตนักมวยปล้ำผู้มีชื่อเสียงคามิกาเสะโรส ซึ่งตัวละครตัวนี้เนี่ยจะเล่นได้ในเฉพาะ Exhibition Mode เท่านั้นนะครับ และบางคนก็อาจจะเจอแค่รองบอสอย่างแม่สาวนมช็อกโกแลตดรอนาสตาเชียที่ดูไปดูมาแล้วเนี่ยเหมือนลิซ่าแฮมิลตันจากเดี๋ยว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 ไม่ใช่คลิปนี้เฮ้ย ในการเล่น Story Mode คนแรกของผมเนี่ยคือนางเอกเลยครับเรโกะในเรื่องโดยสรุปของเธอแล้วนะครับ เธอมาตามหาพี่สาวที่หายตัวไปของเธอ และเป็นผู้ที่สืบสายเลือดโรสนั่นเองครับ และจะมีตัวละครตัวหนึ่งที่เตะตาผมเกินไปมากๆ และเป็นส่วนหนึ่งของเนื้อเรื่องเรโกะเลย Daredevil นั่นเองครับ <laughs> เป็น Daredevil แบบเวอร์ชันผู้หญิงที่SM กว่าเดิม แค่เห็นสไตล์การแต่งตัวของเธอแล้วเนี่ยก็ทำให้ผมเริ่มกังวลในวิดีโอของผมนิดหน่อยแล้วล่ะ และตอนที่เราจบเกมนี้ก็จะปลดล็อกตัวละครให้ครับ ซึ่งเธอคนนั้นคือเรโกะเวอร์ชันลูกพี่ยังกี้แก๊งมอเตอร์ไซค์หลงยุค ที่ในเรื่องของเธอนั้นจะล้มเลิกการตามหาพี่สาวและเอาดีในเรื่องอื่นแทน สไตล์การต่อสู้ก็จะไม่เหมือนกันด้วยครับ เพราะท่วงท่าของเรโกะจะรุนแรงและเด็ดขาดกว่าเดิม แถมพลิกบทบาทแบบสิ้นเชิงไปเลย ทำไมมัน deep dark ไปทีเลยวะ
とっとと私の島から出て行ってもらえるかしら。
あんたも警官の端くれなら分かってるでしょ。チームの頭が「はいそうですか」と引き下がるわけにはいかないことくらい。
What the fuck
それもそうね。話が早くて助かるわ。
ไอ้ย่า มันคือเกมมวยปล้ำนี่แหละ
公務執行妨害で逮捕する。
มวยปล้ำหมดเดียว เพราะว่าตอนผมเล่นในเรื่องของ Evil Rose จบของเรโกะกับ Evil Rose จุดจบคล้ายกันก็คือเรโกะเนี่ยก็จะเดินสายงานอาชีพนักมวยปล้ำต่อไปเพื่อสืบสกุลของแม่เธอ ส่วน Evil Rose เนี่ยก็จะแยกทางกับเรโกะและก็เบียวคอมิกฮีโร่ไปจัดการอานาสตาเชีย และในอีกเส้นเรื่องหนึ่งกลับกัน เพราะต่อให้พวกเขาเจอกันเรโกะ
待ちなさい、レイコ。
どこのどなたか知らないけど、
ก็เลือกที่จะหมางเมินโรส
私はコブラ会総長レイコ。
ผู้เป็นพี่สาวของตัวเองและโรสแบบธรรมะเนี่ยแม่งเป็นนักดาบแบบเต็มตัวเลย
何を言ってるの。
ไอ้จริงไอ้เชี่ยแม่งเป็นนักดาบจริง
裁きの時を待つがいい、ドクター・アナスタシア。正義の茨がお前を貫くだろう。
ในเกมเนี่ยก็มีตัวละครรั่วๆหลายตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นนินจา นักเรียนที่มาหาเงินส่งตัวเองเรียนคุณครูที่มาไล่ <laughs> นักเรียนกลับไปกลับ
ストリートでレベルさあ、学校に帰るわよ。
เฮียอะไรเนี่ย เอาเป็นว่าเราเห็นอะไรงามๆใหม่เยอะแล้วสำหรับข้อเสียของเกมนี้ก็มีอยู่เช่นกัน Exhibition Mode ที่ปิดกั้นการเล่นของผู้เล่นมากเกินไปครับ นั่นก็เพราะตัวละครที่มีให้เล่นจริงๆเนี่ยถ้าไม่นับธรรมะอธรรมแล้วเนี่ยมีอยู่แค่ 10 คนเท่านั้น และปลดล็อกตัวละครลับอีก 2 ตัวทำไมผมถึงเน้นคำว่ามีเพียงแค่ 10 คนเท่านั้นล่ะ เพราะ Exhibition Mode เนี่ยจะมีเงื่อนไขที่ทำให้เราปลดล็อกตัวละครที่เล่นเล่นในฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้เท่านั้น สมมติว่าคุณอยากเล่นเลโกะเวอร์ชันอธรรมแล้วเนี่ย คุณก็ต้องทำตามเงื่อนไขสีแดงหรือฮิลให้ข้ามไปฝั่งนั้นให้ได้ ซึ่งในแต่ละเงื่อนไขก็จะประมาณว่า ไม่โดนศัตรูโจมตีตลอดการเล่น ใช้ท่าไม้ตายโดน กดหลบท่าได้ทุกครั้ง และหากปลดฝั่งใดฝั่งหนึ่งไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถกลับไปเล่นตัวละครฝั่งนั้นได้อีกครับ นั่นคือเราจะไม่สามารถเห็น Mirror Match หรือ Dreaming Match ได้เลย ในส่วนของ game mode นั้นมันก็น้อยมากๆ มีเพียงแค่ Story Mode กับ Exhibition เท่านั้นเอง และที่เห็นมีมวยปล้ำในสนามโคลนหรือว่าสนามหลักแล้วเนี่ย ในหลักการแล้วการเล่นมันไม่ได้ต่างกันเลย และเพลงที่เล่นหลัง background เนี่ยก็ซ้ำๆเดิมๆซ้ำซากมาก โอเค ในการเปิดตัวตัวละครเนี่ยเพลงอาจจะไม่ซ้ำกันแต่ตอนสู้เนี่ยแบบ แทบจะ feeling ไม่ต่างกันเลย หรือที่ในตอนนั้นเนี่ยเกมมวยปล้ำเขามักจะมีการต่อสู้แบบ tag team กัน แต่เกมนี้กลับไม่มี ก็พอจะเดาเหตุผลได้อยู่แหละว่า นอกจากว่าจะมีเพื่อนที่เข้าใจจริงๆแล้วเนี่ยก็คงจะน่าอึดอัดน่าดูเลยแหละที่ต้องพาเพื่อนตัวเองเนี่ยมาเล่นเกมมวยปล้ำบ้าบิ่วพวกนี้ โดยรวมแล้วเกม Rumble Rose ก็เป็น IP หนึ่งของโคนามิที่อยากลองทำอะไรสักอย่างดู ลองทำเกมมวยปล้ำที่พร้อมจะขายกู๊ดของพวกเขา และมันก็มีภาคต่อลงให้กับ Xbox 360 อย่าง Double Cross หรือ Double X แล้วก็มีตู้ปาจิงโกะของตัวเอง นับตั้งแต่วันนั้นชะตากรรมของ Rumble Rose ก็ไร้วี่แววที่จะกลับมาอีกเลย นี่ก็เป็นช่วง end ของวิดีโอแล้วครับ ที่ผ่านมา 1 เดือนผมก็เพิ่งจะมีวิดีโอตัวใหม่ลง ผมก็ชักไม่แน่ใจแล้วว่า Persona 3 Reload Episode Aegis ที่ออกมาให้เล่นเนี่ย ผมจะลงวิดีโอตอนไหน ผมก็คิดนะว่าผมทำให้คนดูผิดหวังหรือเปล่าที่ตัวผมต้องการหาตัวตนในแนวทางวิดีโอที่ผมอยากทำหลังจากนี้เรื่อยๆ มันอาจจะมีformat ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ ผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ทุกครั้งที่ผมลงสักที ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมวิดีโอตัวนี้จนจบด้วยครับ ผมขอรับคำขอบคุณเป็นยอดวิว ยอดไลค์และ Subscribe ก็พอ หากท่านอยากช่วยผมก็สามารถ donate ได้เลยผ่านรายละเอียดใน description นะครับ เครดิตของท่านจะขึ้นในวิดีโอแน่นอนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ Have a nice day.